ครับสวัสดีครับผมศิวบงศ์ค่อนดีกับเพจไทย BPM มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับในช่วงที่เราประสบนะครับวิกฤตโควิดนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวเรื่องของการปรับตัวนะครับในชีวิตจริงนี่แหละนะว่าเพื่อนๆที่ผมรู้จักเนี่ย เขามีวิธีการในการปรับตัวยังไงบ้างนะครับ เราไม่พูดกันระยะยาวนะ6 เดือนปีหนึ่ง3 ปี 5 ปี แต่เราพูดถึงกัน คือเดี๋ยวนี้นะว่า เดี๋ยวนี้ตอนนี้ เราจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง เพื่อความอยู่รอดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะครับ ขออนุญาตเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่งนะครับคนแรก น้องคนนี้นะครับเป็น ตากล้องเนี่ยมืออาชีพเลยนะ ในอดีตเนี่ยเขามีงานทำแบบเขาเรียกว่า หาช่องว่างลำบากมากนะครับหาคิวในการไปถ่ายภาพเนี่ย ลำบากมากๆเลยเพราะว่าเขาอะคิวทองนะครับ เวลาที่ต้องการที่จะว่าจ้างเขาเนี่ย ราคาในการถ่ายภาพและวิดีโอเนี่ย ก็หลักพันหลักหมื่นนะครับ ทั้งการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยมีบริการครบถ้วนเลยนะครับตัวผมเองในอดีตเนี่ยก็เกือบที่จะได้เป็นลูกค้าเขาแล้วนะครับ บังเอิญว่า เรียกว่ามีช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้เป็นลูกค้าเขานะครับ เขา มีความสนใจนะครับในการที่จะปรับเปลี่ยน นะครับ เพื่อความอยู่รอดโดยการที่จะ ไปทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดพ่นยาฆ่าไวรัสนะครับ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ผมฟังแล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างฉีกแนวนะครับ จากตากล้องนะ ถ่ายภาพสวยๆงามๆนะครับ ไปฉีดยาฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ เขาเองก็บอกว่าเพื่อความอยู่รอดนะ เราต้องปรับตัว อันไหนที่พอทำได้ เราก็ทำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยน้องเขาก็เริ่มกิจการทันทีเลย นะกิจการในการ พ่นฆ่าเชื้อไวรัสนี่แหละนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ย ก็ทึ่งเหมือนกัน กับทักษะในการปรับตัวของน้องเขานะครับเพราะว่า ลองนึกนะครับว่าหากเราเนี่ยมัวแต่ยึดมั่นถือมั่นนะครับในตัวตนของเราว่าเราเป็นช่างภาพมืออาชีพ นะ เราจะไปมีภาพลักษณ์ ในการพ่นน้ำยา มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งได้อย่างไรนะครับ หากเรายังยึดติดกับ ตัวตนเดิมๆของเรา อาชีพเดิมๆของเรา ระยะ ช่วง 1-6 เดือนเนี่ยเราอาจจะไม่มีรายได้เข้ามาเลย นะครับเห็นภาพไหมครับว่าคนแรกเนี่ยเขาฉีกแนวมากนะ ผมก็ชื่นชมด้วยแล้วก็ติดตามน้องๆนะครับผ่าน Facebook เสมอนะครับ คนถัดมานะครับเป็นวิทยากรนะครับทางด้านเขาเรียกว่า PDPA นะก็คือเป็น คอนเทนต์ที่กำลัง มาแรงในยุคนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของการป้องกันข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับ PDPA นะ หากพูดถึงเรื่องของ คิวงานในการที่จะต้องไปบรรยายแล้วเนี่ย demand ของคอนเทนต์เนี้ยในการบรรยายเนี่ยมีเยอะมากนะเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ การรักษา ความลับของลูกค้าข้อมูลของลูกค้านะครับเริ่มให้ความสนใจแล้วก็ออกกฎหมาย มีมาตรการในการควบคุมนะครับ แล้วก็เริ่มใช้อย่างจริงจังนะครับ ทีนี้ น้องคนนี้นะครับด้วยทักษะที่เขามี ความรู้ทางด้านนี้ เยอะมากนะครับ เขาเองเนี่ย ทำงานประจำอยู่นะแต่ว่าก็มีทักษะทางด้านนี้ เขาก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับเขาก็บอกว่าไหนๆก็ไหนๆละนะผมจบการตลาดมานะครับตอนนี้เนี่ยผมขายเจลล้างมือขายดีมากเลยพี่ตู่นะผมก็เลยอยากจะออกมาเป็นพ่อค้าในระยะสั้น แล้วระยะยาวเนี่ยผมก็อาจจะมาทำคอนเทนต์ทางด้าน PDPA หรือเป็นวิทยากร นะครับทางด้านนี้นะครับไหนๆมันวิกฤตแล้วเนี่ยนะ ผมก็ขอ มาขายเจลล้างมือนะครับแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยอาจจะขายได้แต่ระยะยาวเนี่ยผมเองก็วางแผนในการที่จะมาทำคอนเทนต์ทางด้าน PDPA นะออกมาเป็นวิทยากรนะครับ จะได้มีความอิสระในการที่จะรับงาน มากขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพนักงานประจำถูกไหมครับ เห็นไหมครับว่า ในวิกฤต